สวัสดีชาวช่อง ดี เอส ก็และเกม Bloxfruits ทุกท่านวันนี้พบกับ เอส หมัดอัคคีโคตรเท่เป็นไงแต่วันนี้แต่งตัวเป็น S นะอ่าหัวหน้าหน่วยที่สองกลุ่มโจรสลัดหนวดขาววันนี้จะมาทำผลไฟตื่นนะอุ้ยโคตรเท่โคตรเท่นี่โคตรเท่ โอเคเหมือนเดิมนะวันนี้เราจะมา ทำโดยการใช้เอ๊ะไอ้นี่ ไอตัวนี้ทำไมมันลอยได้อีกแล้วเนี่ยเราใช้ ไอ ดี ไก่ของเรานะเป็น ไอ ดี ไก่ที่เป็น ไอ ดี พระเหมือนเดิมแหละทำ skill ผลไฟตื่นกันนะเราทำไปแล้วสี่ skill ด้วยกันนะ skill Z X C แล้วก็ F เนี่ยทำไปแล้วนะเหลือ skill สุดท้ายนะ skill skill V เนี่ยอ่าเหลืออีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวมาจะทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อชิปก่อนนะเดินแบบเท่ๆไปเลย เราก็เลือกนี่อันแรกเลยนะเฟรมนะอ่าแล้วก็กดชิปขึ้นมานี่แล้วก็ได้ชิปแบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไป เออกดล็อกกดปุ่มนะแล้วก็เอา ไอ ดี รองของเรานี่นี่นี่ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี พระเราแล้วก็เหยียบไว้นะ แล้วก็กดปุ่มแค่นี้แล้วก็เอา ไอ ดี หลักของเราเนี่ย S เนี่ยไปยืนแอบแอบนะแล้วก็เอา ไอ ดี ไก่ของเราที่เป็นผลพระเนี่ยอ่าเอา ไอ ดี ผลพระเคลียร์ดันอ่าเดี๋ยวเอาแอบตรงนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็เอา ไอ ดี พระของเราสลับมาก็แปลงร่างเปิดฮาคิ เปิดฮาคิแล้วนี่ โอเค อ่าดันไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นดันที่เอาจริงถือว่าค่อนข้างง่ายนะ ง่ายกว่าดันแสงกว่าดันผลไฟอ่าผลแมกมากกว่าง่ายที่สุดแล้วนะผมคิดว่านะถ้าจะให้ง่ายกว่านี้ก็คงเป็นดัน ดันมืดมั้งครับเออแต่ดันไฟมันก็ง่ายแล้วนะเพราะว่า เล่นไปเนี่ยถึงตรงตัวบอสหรือ ไอตัวธรรมดานี่ก็แบบไม่ได้มีอะไรยากเลยนะโดยเฉพาะด่านบอสอะด่านบอสจริงๆมันต้องยากนะแต่มันไม่ได้มีอะไรยากเลยบอสก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วยคือเป็นดันที่ทำเคลียร์ง่ายที่สุดแล้วนะเผลอๆไม่จำเป็นต้องใช้ผลพระเนี่ย มันก็เคลียร์ได้นะผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่ถ้าเรามีผลพระเราก็มันก็สบายอยู่แล้วแหละอ่าโอเคเกาะหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะก็ประมาณนี้นะ ธรรมดาธรรมดาเราสลับไปไอดีหลักอ่าเราก็ยืนไว้ เดี๋ยวมันจะตกน้ำไปก่อนนะเพราะว่า <laughs> ไอ้ผลไฟนี่มันยืนบนน้ำไม่ได้นะไม่เหมือนผลแมกมาโอเคเราเริ่มที่เกาะที่สองกันนะอ่าเกาะที่สองก็เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นดันไหนก็เป็น monster แบบว่าเป็นที่เป็นผลหนามผลควันผลอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีอะไรที่มัน หลากหลายนะจะไป ที่มันแตกต่างก็คือเกาะสุดท้ายเลยเกาะที่ห้าเลยนะอ่า ประมาณนี้เอาผลพระมาเคลียร์ยังไงมันก็ผ่านนะ เอออันนี้ก็เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ V เหมือนเดิมนะเปิดเซิร์ฟ V ก็คือเอาไว้คุ้มอะ เซิร์ฟวีที่ทำไปแล้วก็ทำผล อะไรอะทำแมกมาทำล่าเจ้าทะเลทำ กิจกรรมวาเลนไทน์เอาให้คุ้มนะ หลายคนยังไม่รู้นะว่าไอ้เซิร์ฟวีเนี่ยจริงๆแล้วมันราคาสองร้อยนะแต่ว่ามัน มันได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะเออมันจริงๆมันก็ถือว่า ตกวันหนึ่งคือแบบไม่ไม่ถึงสิบ Robux อะ เออแบบถูกอะถูกมากๆเลยนะเออแล้วก็ใครมีพงมีเพื่อนนี่ก็ชวนมาเล่นกันได้สบายๆนะโอเคเกาะที่สองก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปเกาะที่สามกันนะสำหรับผลไฟเนี่ย อ่า skill ที่ระหว่างแบบว่ายังไม่ awake กับ awake เนี่ย อันนี้ค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยเพราะว่าผลไฟที่มัน แบบว่าตอนที่ยังมันยังไม่ awake อะ คือมันไม่ได้มี <laughs> มันไม่ได้มี skill ไหนที่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าดีๆสัก skill เลยนะมีแค่ skill V skill อ่า skill ultimate ulti เนี่ยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะเออหรือไม่ก็แบบว่าแต่ลองลองดูลองดูตอน awake เนี่ยแล้วก็ สี่ skill ที่ awake ไปแล้วเนี่ยคือผมยังไม่ได้ทดลองใช้เลยนะว่ามันมันเป็นยังไงบ้างนะเออก็คือแบบลงสี่รอบปุ๊บพอรอบที่ห้าเนี่ยก็ตัดสินใจมาอัดคลิปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวทีเดียวกันเลยไม่ได้ดูก่อนเลยนะว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนนะโอเคแต่เขาว่าแบบว่ามันเปลี่ยนกันเยอะแค่ดูจากชื่อ skill มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะอ่าผลไฟระหว่างตื่นกับไม่ตื่นต่อที่สามก็ไม่มีอะไรนะ สบายสบายครับต่อยต่อยวนๆไป monster ที่นี่ก็จะใช้ skill ผลไฟที่เป็น awake แล้วอะนะในเกาะที่สี่กับเกาะสุดท้ายเนี่ยแอบคล้ายๆดันคล้ายๆผลแมกมาเหมือนกันนะจริงไฟกับแมกมามันก็แบบว่าอ่าคล้ายๆนะความลงความร้อนอะไรเงี้ยเหมือนกันเนี่ยรูปแบบดันโทนสีก็สีแดงๆเทาๆมีลาวาไหลลงมาแบบจริงๆนึกว่าแบบเอ้ยนี่มันดันแมกมาเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่นะมันดันผลไฟแล้วแต่มันออกแบบมาคล้ายๆกันเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูไปจะเข้าใจแบบว่าเอ้ยคล้ายกันเกินโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเดี๋ยวเราเร่งภาพเลยแล้วกันนะไปถึงเกาะสุดท้ายเลยแล้วกันนะ อ่าโอเคเคลียร์เกาะที่สี่แล้วเกาะสุดท้ายนะเป็นเกาะบอสเวลากำลังดีนะเจ็ดนาทีเนี่ยก็ถือว่าแบบเคลียร์สบายๆชิวๆนะไม่ได้มีอะไรยากโอ้โหตกน้ำเฉยเกาะสุดท้ายเนี่ย monster มันจะเกิดวนๆเงี้ยแนะนำให้มา ให้มาสู้แถวๆโซนตรงนี้นะไว้ติดโซ่นี่เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมอนมันจะ bug นะมันเดินติดบ้านแล้วไปอีกด้านหนึ่งไม่ได้แนะนำให้มาตรงนี้แทนนะเออแล้วก็ลาวาเนี่ยลงไปก็คือเจ็บนะเลือดลด <laughs> ตายได้อะคือความยากมันอยู่แค่นี้เลยอย่าไปลงตรงลาวาแค่นั้นเอง <laughs> แต่คงไม่มีใครลงไปหรอกดูก็รู้แล้วแหละมันร้อนอ่ะนี่นี่บอสมาแล้วบอสมาแล้วนี่บอสใช้ skill ผลไฟที่เป็นแบบว่าเวงนะ อ่า ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผลไฟก็รักษาระยะห่างแล้วก็ชกชกชกไปเรื่อยๆสิ่งที่แอบรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือบอสเนี่ยเลือดเหมือนเหมือนมันจะเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่ามัน ไม่เหมือนดันแมกมาดันอื่นๆนะก็คือต่อยแล้วเอ้ย บอสมันเลือดลดค่อนข้างเร็วกว่านี้นะแต่อันเนี้ยก็คือ ง่ายแต่ว่าบอสจะเลือดเยอะเฉยๆ เออก็ต่อยต่อยไปเรื่อยๆอ่า monster มันก็จะออกมาจากมุมเกาะเรื่อยๆนะอ่าผลไฟ สบายๆครับชกชกชกต่อยต่อยถ้าใครเคยดู อ่าวันพีซเนี่ยก็จะรู้ว่าผลไฟเนี่ยก็คือ Ace เป็นคนใช้นะ อันนี้ก็หลายคนน่าจะรู้แล้วมั้งที่ดูก็คือ Ace เนี่ยก็ตายนะครับเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบนะเออแต่ว่าก็ ตายนะครับเจอ พลเรือเอกอาคาอินุฆ่าไปนะก็เรียกว่าเป็นฉากที่ ร้องห่มร้องไห้นะครับ <laughs> หรือเปล่าสำหรับหลายๆคนนะแต่เอาจริงๆมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ อ่าลูฟี่ค่อนข้างผูกพันนี่นี่ skill นะ skill ผลไฟตื่น กว่าจะใช้ก็แทบจะตายแล้วนะบอสอ่าบอสตายไปแล้วนะ อันนี้ก็เหลือแต่ลูกน้อง เป็นตัวละครที่ผูกพันกับลูฟี่คุงสุดๆแล้วนะก็คือโตมาด้วยกันน่ะโตมากับลูฟี่นะ มีซาโบอีกคนหนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็ พี เอส เราก็นี่ก็ได้แก่ถึงแก่กรรมไปก่อนเขานะ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับนี่ก็กลับมาแล้วก็สลับไปจอหนึ่งนะอ่านี่ครับก็จะมา โผล่ที่ เอ็น พี ซี Awake นี่เป็น skill สุดท้ายแล้วนะก็คือ skill V เนี่ย อ่า ใช้ fragment ห้าพัน เนาะอ่า ห้าพัน เรียบร้อยครับ skill V อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิว skill ตื่นอ่าสำหรับผลไฟตั้งแต่ skill Z จนถึง skill F เลยนะโอเคก็มาถึงแล้วนะเราเราจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ skill Z กันเลยนะ skill Z ก็คือใช้ Mastery แค่หนึ่งนะชื่อ skill ว่า Blue Fire Bullet นะครับกระสุนสีฟ้ากระสุนฟรี กระสุนสีฟ้านะแต่ฟ้าทำไมนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะกดเอ้ยวิชาร์จชาร์จแล้วก็เป็นสีฟ้าฟ้าที่มือ เล็งแล้วก็ปล่อย วีสี่พันแรง แรงอยู่ อันนี้ไม่ได้ใส่แบบว่าของสวมใส่อะไรเลยนะอ่าไม่ได้ใส่ผ้าคลุมผลอะไรเลยนะ อุ้ยอุ้ย ลองให้ดูอีกทีนึง ชาร์จ ปล่อยโอ้ยสี่พันแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวลองลองแบบไม่ชาร์จก่อนนะอ่าลองแบบไม่ชาร์จแป๊บนึงขอ delay ไม่รู้ว่าจะปล่อยแบบไหนนะ ก็โอเคก็ damage เท่าเดิมนะชาร์จไม่ชาร์จก็ประมาณนี้นะ โอเคโอเคต่อไปก็เป็น skill X นะ skill X ใช้ Mastery ทั้งหมด ยี่สิบห้า นะ ชื่อ skill ว่า Prominent Burst นะอ่าเราไปดูใกล้ๆกันอุ้ยชาร์จอ๋อชาร์จด้วยหมัดข้างขวาแล้วก็ปล่อย อุ้ย มีพื้นไฟแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องอุ้ยแล้วก็ monster ชักดิ้นชักงออุ้ยโคตรเท่เอ้ยหลบหลบ เอาขอลองอีกทีนึง ชาร์จต่อย อุ้ยมันกระเด็นด้วยนะ <laughs> กระเด็นแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องนะโอเคประมาณนี้นะประมาณ สามพัน กว่าๆเกือบเกือบ สี่พัน นะโอเคต่อไปจะเป็นความไกลนะครับของ skill แล้วกันนะครับ skill Z ดูว่ามันไกลแค่ไหนนะอ่ะรอมาประมาณนี้นะ ชาร์จแล้วก็ปล่อยเฮ้ยไกลไกลอยู่ เดี๋ยวลองดิว่าจะไกลได้มากแค่ไหนนะ เอาแบบไกลที่สุดเลยนะตรงนี้ถึงปะ วิก็ยังถึงอยู่นะโอเค monster มันกลับไปที่เก่านะ โอ้อันนี้ไกลไกลจริงไกลจริง โอ้โหยังถึงอ่ะ skill skill Z คือไกลจริงๆครับไกลมากนะเอาไว้ตอดเอาไว้อะไรคือมันโอเคอ่ะ ดูดิโหโคตรไกลอ่ะโอเคต่อไปเป็นระยะการโจมตีของ skill X แล้วกันนะว่ามันไกลแค่ไหนนะ เอาลองลองระยะประมาณนี้ก่อนนะ ดูว่าถึงไหมนะชาร์จ อุ้ยอุ้ยไกลอยู่นะ skill X ก็ไกลนะเหมือนกันเลยนะเฮ้ยมันโอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลอง skill ต่อไป skill C นะ ใช้ Mastery ห้าสิบนะครับ Flaming Vortex นะมาเดี๋ยวมาลอง skill C กันนะ skill C ชาร์จอ่าก็จะ สองหมัดแบบนี้นะแล้วก็ปล่อย อุ้ย อ๋อคือมันกระโดดขึ้นด้วยนะตัวจะลอยขึ้นไปแต่ว่าระยะการโจมตีค่อนข้างใกล้นะ เมื่อกี้ไม่โดน damage เลยนะยืนแค่ตรงนี้เองนะเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ skill เดี๋ยวไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะ monster จะลอยเปล่าไปเปล่านะอ่ะกด นี่ครับลอยอุ้ยมีไฟปล่อยไฟไว้ มอนก็ลอยเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะ skill C เอาจริงๆก็ดูเฉยๆนะสำหรับ skill Flaming Vortex นะ อ่ะลองไงอีกทีนึง นี่ลอยทั้งคู่ อ่ะลงมามีไฟนิดนึงอ่ะแต่ว่าระหว่างที่ลอยอ่ะ monster มันไม่โดนไฟนะมันจะโดนไฟตอนแบบว่าถึงพื้นแล้วนะโอเคต่อไปเป็น skill V นะใช้ mastery แค่หนึ่งร้อยเองนะเอาจริงผลไฟนี่คือใช้ mastery น้อยมากนะน้อยทุก skill เลยมากสุดก็แค่หนึ่งร้อยเองนะ skill V นี่ก็ชื่อว่า Flame Destroyer นะอ่ะเราไปลองดูกันนะ เป็น skill ที่อุ้ยโอ้โห ชาร์จชาร์จอันนี้กดค้างอยู่นะ อุ้ยลูกบอลเกงกีซนงูโกคู ปล่อย โอ้โหแล้วก็มีไฟเผาผลาญวงกว้าง damage เจ็ดพันโคตรแรง โอ้แต่ว่า delay นานมากโหลดนานมาก <laughs> เดี๋ยวลองใช้เดี๋ยวลองลองเอาใหม่ ลองรอต่อไปจะเป็นระยะนะความไกลของ skill V นะครับชาร์จให้สุดเลยนะ ปล่อยไปตรงนู้น ตูม damage หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ อ๋อเหมือนจะเบากว่าเดิมอีกประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะ ประมาณนี้เลยนะ เอ๊ะ อันนี้สงสัยอย่างหนึ่งคือ แอบเบากว่าตอนที่ยังไม่ awake นะหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือทำไมมันเหมือนมาเบากว่าเดิม จริงๆ skill V นี่ตอนยังไม่ awake มันก็เป็นหมื่นแล้วนะ อ่ะลองปล่อยดูดิโดยที่แบบว่าไม่ได้ชาร์จอะไร เบากว่าเดิมถ้าไม่ชาร์จก็คือเบานะ เอออันนี้คือ หกพัน นี่มันขึ้นมาตอนที่มันโดนไฟเผานะ โอ้ skill skill V นี่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เลยนะ ทำไมมันเหมือนมันเบากว่าเดิมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ขอลองอีกทีหนึ่งนะ เอาแบบว่าสุดๆแล้วทำไมมันถึงเบาอ่ะ รู้สึกว่ามันเบากว่าเดิมอ่ะเนี่ยดูดิ skill มันอลังการมากเลยนะลูกบอลโคตรใหญ่เลยนะ เออแต่เวลาปล่อยแล้วแบบ damage มันไม่ถึงหมื่นเลยครับมันแค่ หกพัน เองอะ หกพันสี่ มันทำไมมันเบาจังอะเงาหรือว่าหรือว่ามันเป็น monster ธาตุน้ำมันไม่แพ้ไฟมันเกี่ยวปะเนี่ยผมทำอะไรผิด <laughs> โอเคสุดท้ายเราก็เป็น skill ตัว F นะ Rocket Flight นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะเราก็แปลงร่างเป็นลูกไฟแล้วก็เคลื่อนไหวตามเมาส์เรานะอ่ามุมมองเราแบบนี้เลยนะ ถามว่ามันต่างจากตอนที่ยังไม่ awake ไหมต่างกันแค่ความเร็วครับคือตอน awake แล้วเนี่ยมันลูกไฟมันเหมือนจะเร็วกว่าเดิมแล้วก็มีวงขาวๆเนี่ย อ่าตลอดนะ แล้วก็ไม่มี damage นะบินวนเฉยๆไม่มี damage ไม่มีอะไรเลย แล้วก็อ่าสามารถบินได้ตลอดนะ บินได้ตลอดก็คือคล้ายๆผลแสงอะผลแสงเวลาถ้าเรากดค้างแล้วเราไม่ปล่อยมันก็จะอ่า skill มันก็จะ บินต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเป็นผลแมกมาเนี่ยก็คือบินปุ๊บมันก็จะมีระยะเวลาประมาณสักครึ่งนาทีแล้วก็หมดนะก็ต้องบินใหม่นะแต่ว่า skill ผลไฟเนี่ย มันไม่หมดนะก็คือบินไปเรื่อยๆก็คือบินข้ามเกาะบินข้ามอะไรได้เลยนะอ่าประมาณนี้เอ้ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวผลไฟตื่นนะครับของ Ace คุงหัวหน้าหน่วยที่สองนะครับก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังไล่ทำไปทุกๆผลนะต่อไปจะเป็นผลอะไรยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ part นี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย